พระอาจารย์ใช้คำว่านักวิ่งก็เป็นอีกหนึ่งสังคมนะที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยเรานะจนหลังๆเนี่ยได้มีโอกาสสอนภาวนานะแล้วก็มีนักวิ่งจำนวนมากทีเดียวเนี่ยเข้ามาเรียนปฏิบัติภาวนานำไปสู่การสามารถทำให้กายกับใจเกิดความสัมพันธ์กัน และเมื่อจิตหยุดนิ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าแทบจะทุกอย่างเลยมันสามารถอยู่ในสภาวะที่เราควบคุม ได้ง่ายกว่าเก่า ก็ยิ่งทำให้รู้จากเรื่องของการวิ่งมากขึ้นว่ามันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การใช้แรง แล้วก็ใช้ขาก้าวออกไป พระอาจารย์ไม่อยากจะให้มองว่ามันเป็นประโยชน์แค่การวิ่งนะ เพราะจริงๆแล้วมันคือทุกสิ่งของชีวิตเรา พูดง่ายๆเลยก็คือมีบุคคลบุคคลหนึ่ง ในที่นี้คือพระพุทธเจ้านะ ท่านได้ค้นพบวิธีการที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งก็คือมนุษย์เนี่ยนะ พัฒนาศักยภาพทั้งหมดสูงสุด ข้ามขอบนะ หรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เราอาจจะทราบจากเปลือกตาภายนอกแค่นั้น เบื้องต้นอ่ะข้อที่หนึ่งเลยนำไปสู่การเรียนรู้จากตัวเองนะ ฝึกเป็นผู้ที่มีแววตาที่อ่อนโยน ข้อที่สองนะ ฝึกเป็นผู้ที่มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อที่สาม ฝึกเป็นผู้ที่ใช้วาจาที่ทำไม นุ่มนวลน่าฟังนะ ส่วนข้อสุดท้ายคือฝึกเป็นผู้ที่มีกิริยาการที่อ่อนน้อมถ่อมตน นะ การที่เราจะรู้ว่าเราจะมีสี่อย่างนี้ได้เสมอตลอดเวลา อันดับที่หนึ่งคือเราต้องมีสติรู้สึกตัวก่อนว่า ตอนนี้ตาฉันแข็งและหน้าฉันไม่ยิ้มและ ฉันพูดแบบฟุ้งเลยไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการจะแก้ได้จริงๆเราแทบจะทุกเรื่องเลยนะ เบื้องต้นข้อที่หนึ่งคือต้องมีสติแล้วรู้สึกตัวก่อน นะ วันนี้ไม่ว่าเราจะมีหรือว่ากำลังเจอกับปัญหาอะไร เราจะแก้มันไม่ได้เลย ถ้าเราไม่หยุดแล้วมามองดูที่จุดเริ่มต้นว่ามันเกิดขึ้นที่ตรงไหน คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีปัญหาทำไม เราจะมองข้างนอกก่อนนะ ซึ่งมองให้ตายบางทีมันก็อาจจะไม่เจอ หรือบางทีถ้าเราคิดว่าเจอ มันอาจจะไม่ใช่จุดเริ่มต้นของปัญหาที่แท้จริง นะ เพราะฉะนั้นการมีสติ แล้วฝึกให้ใจได้หยุดนิ่งเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นบางสิ่ง ซึ่ง บางทีเราหามันไม่เจอ นะ ช่วงนี้เนี่ยต่างจังหวัดเขาจะเริ่มฤดูการทำนาแล้ว ปรากฏว่ามีชาวนาอยู่คนหนึ่งเนี่ย ขมักเขม้นนะ ไถกบเตรียมพื้นดิน ปรากฏว่าพอตกตอนเย็นกำลังจะกลับบ้านนะ ชาวนาคนนี้ก็ไปเหลือบเห็นนะนะว่านาฬิกาข้อมือตัวเองหาย ในขณะเดียวกันนั้นน่ะมีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเดินมานะ ชาวนาก็บอกว่าไอ้หนู เดี๋ยวใครหานาฬิกาพี่เจอเนี่ยพี่จะให้รางวัล ปรากฏว่าผ่านไปเกือบสิบนาทีเนี่ยไม่มีใครหาเจอเลยสักคนหนึ่ง มีเด็กตัวเล็กนิดเดียวเอง หยิบนาฬิกาที่ใครทุกคนหาไม่เจอเอามาให้ ชาวนาตกใจบอกไอ้หนูเก่งจังนะเองทำไงเนี่ยเองถึงหาเจอ เด็กบอกว่ายังไงรู้ไหมเด็กบอกว่าเขาไม่ได้หาซะด้วยซ้ำเขาแค่หลับตาแล้วก็นั่งฟังว่าเสียงนาฬิกามันดังมาจากทางไหน เรามีประสบการณ์ใช่ไหมในความมืดอะเนาะบางทีนาฬิกาอยู่อีกห้องนึงนาฬิกาอยู่อีกชั้นหนึ่งเราเราได้ยินไหม ได้ยินเพราะอะไร ใจเราสงบนิ่งเราถึงจะเห็นบางสิ่งที่มันชัดเจนมากกว่า เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการนำไปสู่การแก้ปัญหาทุกๆเรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้นหลักของวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมันสามารถทำให้เราข้ามผ่าน ตรรกะพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั่วๆไป เมื่อมีสิ่งที่ชอบ แน่นอนล่ะมันจะทำให้เรามีความสุข อ่ะตรงกันข้ามเมื่อมีสิ่งที่เราไม่ชอบปุ๊บ เราจะทุกข์เสมอเลยจริงไหม จนกว่าสิ่งมีชีวิตจะได้พัฒนาจิตแล้วเกิดสิ่งที่ ขั้นระหว่างตรงกลางก็คือสติแล้วก็เกิดปัญญา สติหมายถึงการรับรู้อยู่กับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนั้นน่ะด้วยความรู้สึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มสมมุติในขณะที่เรากำลังกราบพระ แล้วเราเผลอคิดเนี่ยนะ ถ้าเราไม่มีสติรู้ เราก็จะกราบไปอย่างนั้นแต่ใจอยู่ที่การกราบไหม ไม่ได้อยู่แล้วมันไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ความคิดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสติรู้ว่า คิดละไม่ต้องบอกว่าคิดหนอเนาะแค่รู้ว่าคิดแล้วกลับมาอยู่กับสิ่งที่ทำเช่นกราบพระฟังพระอาจารย์ วิ่งหรืออะไรเองก็ตามที่เป็นปัจจุบันในขณะนั้นสติที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยการวาง ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นอะไรเลย ถึงจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนแล้วก็ถูกต้อง ธรรมะก็คือธรรมชาตินะนะแต่ถ้าเราใส่คำว่าฝึกที่จะเห็นสิ่งต่างๆโดยการไม่ปรุงแต่งแล้วเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของมันจริงๆมันจะนำไปสู่การที่ทำให้เราไม่ทุกข์ใจนะสมมติถ้าวันนี้เนี่ยเราไปรู้เลยว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลบ้า แล้วอยู่ๆก็เราเห็นคนใส่ชุด คนไข้เลยนะวิ่งออกมาแล้วก็อยู่ก็มา ด่าเราเนี่ยนะ เราเราจะโกรธเขาไหม โกรธไหม ไม่น่าโกรธนะถ้าเราโกรธเราต้องไปใส่ชุดแทนเขานะ นะเพราะว่าอะไร เพราะเราเข้าใจว่านี่มันเป็นธรรมชาติของเขาใช่ไหมเราไม่ต้องคิดบวกด้วยเราไม่ต้องกำหนดโกรธหนอโกรธหนอเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเราเข้าใจทุกข์ก็เลยไม่เกิด เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ อะไรเกิดขึ้นมาแล้วเราเข้าใจว่าคนไม่ดีเป็นแบบนี้คนขี้อิจฉาริษยาเป็นแบบนี้สังคมมันเป็นอย่างนี้แหละเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้แหละเข้ามาเข้าใจจริงๆเนี่ยกระบวนการปรุงแต่งที่ทำให้เราทุกข์ใจเนี่ยมันก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นเราถึงต้องบอกเราว่าเราพยายามตัด ความเข้าใจที่มันจะเป็นกำแพงล้อมเราเอาไว้เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างสมมติใครปฏิบัติธรรมด้วยการดูลมหายใจ ซึ่งลมหายใจของพวกเราแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนกันไหม หรือแม้แต่ของเราเนี่ยในช่วงจังหวะจากคนที่มันเข้าเข้าออกออกมันเสมอกันหรือเปล่า ก็เมื่อยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือแทนที่จะปล่อยให้ใจล่องลอย แล้วก็เอาใจเนี่ยมาจับดูลมหายใจตามธรรมชาติจริงๆ แต่คนส่วนใหญ่ทำแบบนี้ไหม ไม่ได้ทำ เราเปลี่ยนลมหายใจด้วยการหายใจเข้ายาวๆ รีดลมหายใจออกช้าๆ เยอะๆ ดูพองหนอยุบหนอ เหมือนกันเลย แทนที่เราจะปล่อยให้ใจมันล่องลอยใช่ไหม แล้วก็เอาใจเรามาจับลักษณะอาการที่เคลื่อนไหวของท้องตามความเป็นจริงอีก นะ มันเหมือนลมหายใจเลย มันไม่ได้มีจังหวะจะโคน แต่เราก็ไม่ได้ทำแบบนั้น นะ เวลาหายใจเข้าเราก็พยายามทำไม แฟบท้องให้มันเยอะๆ ใช่ไหม ชัดๆ เวลาหายใจออกเราก็พยายามทำไม ค่อยๆดันให้มันออก แล้วบางทีท้องยุบเราก็บอกพอง ท้องพองเราก็บอกยุบ แล้วเราก็งงๆนะ เราก็งงๆว่าอ่าผิดแล้วเว้ยอะไร เราก็เริ่มต้นใหม่ แล้วมันทำให้เรารู้สึกอึดอัด ปฏิบัติแล้วยังบังคับ แสดงว่าเราไม่ได้เกิดจากพื้นฐานการปล่อยวางและเข้าใจธรรมชาติอะไรเลยนะ นะ มันก็เป็นการทำที่ไม่ได้อะไร เพราะเราไม่ได้เข้าใจแก่นของมันจริงๆการเดินจงกรมพูดง่ายจริงๆแล้วก็คือเป็นการฝึก เพื่อให้เราได้เดินอย่างมีสติ รู้สึกตัวในชีวิตแค่นั้น วิธีการเดินจงกรมแบบธรรมชาติ ข้อที่หนึ่งคือเดินด้วยสติ ทุกอย่างเลยคือด้วยสติหมายถึงว่ารับรู้อยู่กับการเดินนะ ข้อที่สอง เดินในท่าปกติ ในชีวิตเราเดินท่าไหนเราเดินท่านั้น ข้อที่สาม ขอให้เดินช้าๆ อันสุดท้ายคืออย่าไปคิดว่าเดินจงกรม เพราะถ้าเราคิดเดินมันจะเกร็ง ไม่เร่งนะ ถ้าเร่งเดี๋ยวก็จะไปชนเพื่อน ทุกคนเดินเลยมันก็จะไป อยู่กับตัวเองนะ ถ้าเมื่อไหร่ใจอยู่กับการก้าวเดินได้จริงๆ สภาวะใจที่สงบนิ่งมันก็จะเกิดขึ้น เก็บอารมณ์นะ เก็บอารมณ์คือการไม่ปล่อยให้อารมณ์นะไปรู้สึกนอกตัวนะ ให้รับรู้ถึงการก้าวเดิน รับรู้ถึงอิริยาบถต่างๆ กายเคลื่อนใจตามนะ เป็นปัจจุบันขณะจริงๆ คราวนี้ทุกคนฟังนะ เราจะเริ่มเดินให้มันเร็วขึ้น เดินเร็วๆเนี่ยเนาะ แต่เราจะไม่ทิ้งความรู้สึกตัว อ่ะ ทุกคนเดินเร็วเลย ซ้ายขวา ซ้ายขวาไปเลย แล้วเดินต่อเนื่องรักษาความรู้สึกนี้ให้ต่อเนื่องไป เดินประคองความรู้สึกนะ ถ้าเราเดินแบบนะ เดินท่อน่องอะไรพวกนี้มันจะยากต่อการสัมผัสกับความรู้สึกได้ ประคอง ความรู้สึกรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวที่กาย จะบอกว่าการ การฝึกจิตเนี่ยนะ มันสามารถให้เราก้าวข้ามผ่านข้อจำกัด ซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากใจของเรา เคยได้ยินโมโหหิวใช่ไหม เออนะ ความคิดมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่ถูกใช้ออกไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่เมื่อกี้พระอาจารย์บอกเมื่อมีสติแล้ววางใจได้ถูกต้อง กายมันเบาใจมันเบา มันก็จะข้ามผ่านการเผาผลาญพลังงาน แบบพื้นฐานไปได้ ถ้าเผื่อว่าเมื่อไหร่เราฝึกใจที่จะรู้ว่าเราจะวางไว้ในสถานการณ์อะไรนะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่วิ่งนะ ต่อให้เราต้องทำงานถึงวันละประมาณสัก ยี่สิบ ชั่วโมง เราก็ยังอยู่ได้แบบเครื่องไม่ error วิ่งก็เช่นเดียวกัน เราอาจจะรู้สึกว่าถ้าการวิ่งคือการแค่วิ่ง มันก็คงจะได้เท่าที่เราวิ่ง นะ แต่ถ้าเราจะรู้ว่าวิ่งยังไงจริงๆ มันจะเป็นการ save แล้วทำให้ร่างกายไม่ถูกการกระทบกระเทือน ในขณะเดียวกัน วิ่งเป็นการฝึกกาย แต่ใจเราก็ร่มเย็นเป็นสุขด้วย นี่แหละ เพราะฉะนั้น ออกกำลังกายมันก็ทำให้กายได้แข็งแรง แต่ถ้าเราไม่ฝึกใจ ต่อให้กายแข็งแรงขนาดไหน ใจมันก็ป่วย